ครับ คือขณะนี้นะฮะ เราจะขึ้นสายการบินนี้แหละฮะไปสต็อกโฮล์ม แต่ว่าอันนี้เขาไม่ได้มองเครื่องบินนะครับ เขามารอเครื่องบินครับ รอขึ้นลำนี้ฮะ แล้วมันรอปลายแถวที่ไหนนะ ดูนะ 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 คนเนี่ยจะต้องเดินข้ามไอ้ทางม้าลายนี้มา แล้วก็ปลายแถวก็มาอยู่บนเนี้ย อยู่ข้างบนเนี้ย นะฮะ อยู่อย่างเงี้ยข้างบนเนี้ย ตลกดีไหม นะ ก็ใคร เนี่ยปลายแถวอยู่นู่น แล้วก็ เดินลงไปรอข้างล่าง อีกทีหนึ่ง อย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็นี่คือสายการบินราคาถูก สายการบินหนึ่ง ก็ลองดูแล้วครับ ใครจะขึ้นก็ลองพิจารณาดูให้ดีแล้วกันนะครับ ถูกก็จริง แต่ว่าถ้าโอเคกับเรื่องแบบนี้ก็ขึ้น นะฮะ ก็รายงานโดย ผมเองนะครับ พอมีตังค์น้อยก็ใช้สอยอย่างประหยัด ก็ต้องขึ้นสายการบินแบบนี้แหละนะ รอกันต่อไป